สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปหนึ่งก็ห่างนานหน่อย หวังว่า จะยังให้ความเมตตารับฟังกันต่อไปนะคะ เอาละ เราก็คงคอนเซปต์เดิมกันเนาะ วันนี้ เราจะมาแก้ไข ปัญหาของคนตื่นรู้ในเรื่องอะไร วันนี้จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องอะไร นะคะ เราจะมาแก้ไขปัญหา เรื่องอะไรของคนตื่นรู้กันดี วันนี้ให้พี่ไพ่เป็นคนบอก นะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคน ชี้นำ จากจักรวาล จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลต้องการชี้แนะ คนในสายตื่นรู้เรื่องอะไรในวันนี้ เรื่องพวกนี้คนที่ไม่ได้ตั้งใจอยู่ในสายตื่นรู้ก็ฟังได้นะ ให้ข้อคิดกันไปด้วย เรียนรู้กันไปด้วยกัน ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องคนตื่นรู้อย่างเดียว แต่ที่ช่องเปิดมาด้วยการตื่นรู้ก็คือ มันจะมีบางแง่บางมุมบางศัพท์ บางอะไรที่คนสายตื่นรู้จะเข้าใจได้ง่ายกว่า เอาล่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรดี นะใบแรกก็ใบแรก มา โอ้ เริ่มต้นการเริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณ การเริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณ นะ การเริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณ การเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องจิตวิญญาณ ใบต่อไปเลยแล้วกัน เรียงไปเลย อะไรล่ะ 8 เหรียญ การ ทำให้เงินทองมันสวยงาม งอกงามขึ้นมา 10 เหรียญร่ำรวย <laughs> ที่แม่หมอหัวเราะนี่คือมันเหมือนกับเรื่องของตัวเองที่กำลังคิดเลยนะ เหมือนที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่เลย ปัญหาเนี้ย คือจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไปด้วย ตื่นรู้ไปด้วย รวยไปด้วยได้ยังไง ตื่นรู้ไปด้วย รวยไปด้วยได้ยังไง เอามา ให้พี่ไพ่ค่ะ ได้คำตอบจักรวาล ให้พี่ไพ่เป็นสื่อกลาง จากจักรวาลให้คำตอบกัน ตื่นรู้ไปด้วย รวยไปด้วยทำยังไง เหมือนจักรวาลต้องการมาสื่อบอกแม่หมอเองด้วยนะเนี่ย <laughs> เหมือนจักรวาลต้องการสื่อบอกแม่หมอเองด้วย ก็แปลกดีนะ เรียนรู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ไม่มีใครเป๊ะปังเวอร์มาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ เราเรียนรู้มาด้วยกัน แม่หมอก็อยากเป็นนี้แหละ อยู่สายตื่นรู้ เดินทางทางจิตวิญญาณ เริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณตื่นรู้แล้ว รวยไปด้วยได้ไหม จะรวยไปด้วยทำไง ขอ5ใบนะ เหมือนเดิม วิธีแก้ปัญหาจากจักรวาลนะ ให้พี่ไพ่เป็นสื่อกลาง ใบแรก เริ่มลงมือทำ ทำอะไรอ่ะ ทำสิ่งที่อยากทำ ทำสิ่งที่ถนัด เริ่มพินิจพิจารณา <coughs> เริ่มพินิจพิจารณา ไม่ใช่หรอก เริ่มทำได้แล้ว เริ่มลงมือทำ เริ่ม action นั่นแหละ action อะไรสักอย่าง ที่ตัวเองถนัด ที่ตัวเองมีความถนัดตั้งแต่เกิด สายตื่นรู้รู้กันใช่ไหม ว่าตัวเองมีความถนัดเรื่องอะไรกันมั่งตั้งแต่เกิด จริงคำถามเหล่านี้มันง่ายๆเนอะ คำตอบก็ง่ายๆ basic basic นะ แต่ว่าช่องเราก็ไม่ต้องการอะไรซับซ้อนนะเนอะ สื่อกันตรงๆง่ายๆก็ดีเหมือนกัน กลับมาสู่เรื่องง่ายๆกันบ้าง ไม่ต้องคิดอะไรให้มันสลับซับซ้อนวุ่นวาย เนาะ แปลกันง่ายๆนี่แหละ ให้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะ ในสิ่งที่ตัวเองมีทักษะ ถนัดอยู่แล้ว มีทักษะถนัดอยู่แล้ว เป็นอะไรที่เป็นทักษะส่วนตัว ใครถนัดอะไรกันบ้างล่ะ ลองคิดซิชอบทำอะไร ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ถนัดอันนั้นแหละ ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้วมีความสุข มีความสุขแล้วถ้าทำออกมาได้ดีก็อันนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะทำเงินให้เอง เดี๋ยวมันจะทำเงินทำทองให้เองแค่ลองเริ่มลองทำดู ลองเริ่มทำดู ลองคิดลองเริ่มทำดู เนาะ <coughs> ขอโทษนะคะ นี่เสลดช่วงนี้ไม่สบาย พลังงานโลกรุนแรงมาก สวิงสวายมากเลยพลังงานตอนนี้ ต่อไป ราชินี ถือไม้เท้า เป็นผู้หญิงแกร่งนะ ต้องแกร่งนะ ต้องอดทนน่ะ ต้องมีความแกร่งพอสมควรเลย มีความแกร่ง บริหารจัดการได้ดี มีความหวัง มีนางเหมียวดำด้วย นางเหมียวดำนั่งจ้องหน้าแล้ว เหมียวนางเหมียวนี่คือสื่อกลางนะ สื่อกลาง ก็ต้องสื่อถึงความสามารถในตัวเองให้ได้อะสื่อใจตัวเองให้ได้ สื่อใจตัวเองให้ได้ แล้วมุ่งมาดปรารถนาที่จะสร้าง ที่จะทำ ที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองถนัด ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วสบายอกสบายใจ ทำแล้ว อะไรล่ะ เหมือนกับตัวเอง ทำได้อยู่แล้ว ทำได้อยู่แล้ว ฉันทำได้อยู่แล้ว ก็ทำไปสิลงมือทำ เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จ ทำด้วยจิตใจที่ มีความหวัง อันสวยงาม นะ มีความหวังอันสวยงาม ใบต่อไป 7 เหรียญ ยืนมองผลผลิต <laughs> ยืนมองดอกผล จะทำยังไงกับดอกผลดี สรุปพอลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดตัวเองที่รัก อย่าง ตั้งใจอย่างมีความหวัง อย่างอะไรล่ะสบายๆชิลๆเพราะตัวเองถนัดอยู่แล้วถ้าทำสิ่งที่รัก ก็จะมีดอกผล ดอกผลออกมาก็ต้องคิดต่อว่าจะเอาดอกผลเหล่านี้ ไปทำให้มันจะทำอะไรต่อกับดอกผลเหล่านี้ ให้มันยั่งยืนนะเนาะ ให้มันยั่งยืนนะเนาะถ้าจะให้เราคิดกัน ใบสุดท้าย โอ้โห หมายความว่าอย่างไรอะคะ หมายความว่าอย่างไรอะคะเดวิลอะค่ะ วิธีแก้ปัญหาด้วยเดวิลเหรอคะใช่เหรอคะ มันคืออะไรคะ หมายความว่าอย่างไรคะ หมายความว่า อย่าหลงมัวเมาไปกับ เงินทองดอกผลที่ได้มาจ้ะ นะ อย่าหลงมัวเมาไปกับดอกผลที่ได้มา ออกดอกผลมาแล้วอย่าไปหลงมัวเมากับมัน อย่าอะไรล่ะ อย่าหลงมัวเมาก็คือ อย่าชะล่าใจ ว่าโอ๊ยฉันเนี่ยฉันได้ดอกผลแล้ว มีเงินมีทองขึ้นมาแล้วได้ดอกผลดอกผลมันออกมาแล้วโอ๊ย ฉันทำได้อย่าหลงตัวเองอะค่ะ อย่าหลงตัวเอง อย่าหลงไปกับดอกผลที่ออกที่เราสร้างออกทำให้มันออกมาได้ ทำอย่างมีสติเนาะสติ สติ ทำอย่างมีสติ ทำได้ดอกผลแล้วต้องมีสติ อย่าลุ่มหลงมัวเมาไปกับมัน ให้รู้จักใช้ ให้รู้จักใช้ บทเรียนในชีวิตตอนเราไม่มีเงินทอง ทำให้เราคิดอะไรบ้าง ต้องรู้จักจับจ่ายใช้สอย รู้จักกิน รู้จักอยู่ รู้จักใช้เงิน รู้จักใช้ดอกผลที่มี เอาไปทำยังไงให้งอกเงย มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่าหลงไปกับมัน อย่าหลง อย่ามัวเมาไปกับมัน อย่าฟุ้งเฟ้อ อย่าไปยึดติดกับมัน มีมันก็เพื่อทำให้ชีวิตเราราบรื่น แต่ไม่ได้มีไว้ให้ ลุ่มหลงมัวเมา บ้าคลั่ง แล้วใช้เงินทองอย่างบ้าคลั่ง ใช้ชีวิตอย่างบ้าคลั่งก็ไม่ใช่นะ อย่าลุ่มหลง อย่าลุ่มหลงไปกับดอกผลที่มีที่เกิด เนาะ โอเค วันนี้เหมือนจักรวาลต้องการสื่อผ่านพี่ไพ่มาสอนแม่หมอด้วยโดยตรงนะ ก็ ไม่รู้สิ นึกอัดคลิปขึ้นมากลางดึก นะคะ นึกอัดคลิปขึ้นมากลางดึก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อมา จักรวาลสื่อมา แล้วก็ทำซะหน่อย นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยเนาะ เรื่องง่ายๆ ปัญหาง่ายๆ คำตอบง่ายๆ มันก็พูดเหมือนง่ายนะ แต่ทำจริงๆก็ทำยากทีเดียวแหละ สำหรับแม่หมอก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เนาะ แต่ก็พยายามกันดีกว่าเนาะ เนี่ย เราต้องเป็น ราชินีไม้เท้า ต้องพยายาม ต้องตั้งใจ เนาะ ทำต่อเนื่อง บริหารจัดการไป ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนอะ เดี๋ยวดอกผลมันก็ออก ดอกผลออกเยอะแยะมากมาย เราก็ต่อยอด เงินทอง ต่อยอดดอกผล แล้วก็อย่าลุ่มหลงมัวเมา ไปกับสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ได้รับ อย่าลุ่มหลงมัวเมาไปกับความร่ำรวย ฟู่ฟ้า หรูหราต่างๆ ที่จะตามมา ดักไว้เป็นใบสุดท้ายซะด้วยสิ น่าจะสำคัญที่สุดกับอีอันนี้แหละ อย่าลุ่มหลงมัวเมา กับความร่ำรวย ความมั่งมีมั่งคั่งที่เราได้มา ดำรงชีวิตอย่างมีสติ รอบคอบ เผื่อไว้ในอนาคตเยอะๆ นะ เพราะอนาคต มันไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรามีสำรองไว้ เรามีแบ็คไว้ สบายใจกว่าเยอะเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอึดอัด เหมือนถูกจำขัดจำเขี่ย โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟัง ที่หลงเข้ามาฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากจะทำมาเรื่อยๆเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ทำเรื่อยๆละ โอเค แต่ก็แม่หมอก็ติดขี้เกียจ ติดน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาอะไรหลายๆอย่าง <laughs> โอเค แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ